Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้มิสเตอร์มอร์แกนมาแล้วครับ มาด้วยกีตาร์คู่ใจครับ แล้วก็มาแนะนำเรื่องการเล่นหุ้นนะครับมิสเตอร์มอร์แกนต้องมีกีตาร์มาด้วยนะฮะ ไม่เช่นนั้นเนี่ย เล่นหุ้นไม่ได้ <laughs> เอาละครับ มาแนะนำเรื่องของเทคนิคการเล่นหุ้น ผมมีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ โดยเฉพาะ เทรดเดอร์หรือว่านักเก็งกำไร ผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นหุ้นด้วยการใช้เขาเรียกว่า กราฟทางเทคนิคนะครับ ไม่ได้ลงทุน ปัจจัยพื้นฐานของหุ้นมากนักนะครับ แต่ส่วนใหญ่เน้นไปในเรื่องของกราฟหรือว่าดู Technical Analysis นี่นะครับ ที่เขาพูดกันนี่แหละ ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า หลายๆท่านเนี่ยใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เหล่านี้นะครับ แต่ไม่ค่อยเข้าใจครับ ว่าเครื่องมือเหล่านี้มันสร้างขึ้นมาด้วยเหตุและปัจจัยอะไร หรือมันใช้คำนวณมาจากไหนยังไง จนกระทั่งบางท่านเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับเจอกับดักของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เหล่านี้นะครับ ไม่ได้ว่าเครื่องมือไม่ดีนะ แต่บางครั้งการที่เราใช้แล้วมัน ไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะครับ ผมยกตัวอย่างว่ามีกีตาร์ดีๆ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้จัก เล่น หรือเข้าใจกับมันจริงๆเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับว่ามันจะดีไปสักขนาดไหนนะครับ เครื่องมือที่บอกว่าเป็นขั้นเทพหรือเป็นเทพเจ้า ก็ไม่อาจจะทำให้คุณมีกำไรได้ครับถ้าหากว่า ไม่เข้าใจเรื่องของการตั้งค่าและก็จุดดีจุดด้อยจุดเด่นของเครื่องมือนั้นๆนะครับ เรามาลองดูกันนะฮะว่าเครื่องไม้เครื่องมือแต่ละอย่างเป็นยังไงบ้าง ตอนที่เริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยนะครับผมก็เครื่องไม้เครื่องมือเต็มไปหมดเหมือนกันนะฮะในหน้าจอเนี่ยจนกระทั่ง <laughs> แทบจะไม่มีพื้นที่ว่างให้มองนะฮะเต็มไปด้วย indicator ที่เรารู้จักกันเนี่ย แต่พอนานๆไปก็เริ่มจะหายไปทีละตัวทีละตัว เพราะว่า เราเลือกใช้ที่เรา ชอบเลือกใช้ที่เรารู้สึกว่ามันใช่ ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะดี เหมาะกับเรานะครับ บางครั้งเนี่ยเรากับเขาอาจจะไม่เหมาะกันก็ได้ หรือหุ้นบางตัวไม่เหมาะกับเครื่องไม้เครื่องมือ ตัวนี้หรือว่าตัวโน้นนะฮะมันไม่เหมือนกันอ่ะมาดู ผม ไม่ให้มี เครื่องมือใดๆอยู่ในหน้าจอนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือว่างเลยนะฮะโล่งนะครับ ก็จะเห็นแท่งเทียน สีแดง สีเขียวนะครับ นะฮะ มีอยู่แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรมาก ทีนี้ พอเราเริ่มใส่เครื่องไม้เครื่องมือเข้าไปนะครับ มันก็จะมีตัว เขาเรียกว่าอย่าง indicator เนี่ยมันก็แปลว่าตัวชี้นำอยู่แล้วนะครับ ในตระกูลของ oscillator ก็จะเป็นพวก ชี้วัดความแกว่งของราคา ฉะนั้นผมจะลอง ใส่เครื่องมือนะฮะเข้าไปหน่อย ที่เรารู้จักกันดีเช่น MACD นะฮะ เราก็ไปที่ ช่องนี้นะฮะ ตรงนี้แหละครับ แล้วก็ ใส่เข้าไป พิมพ์คำว่า dot นะฮะ MACD แบบนี้จะง่ายหน่อยนะฮะ จริงๆมันเรียกมาทางอื่นก็ได้แต่ผมเลือกตรงนี้เลยกัน เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นมาแล้ว ท่านก็ต้องไปศึกษาความหมายเพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวตอนหลังๆไปเนี่ยผมจะแนะนำแต่ละตัวแต่ละตัวนะฮะ แต่ผมให้ดูรวมๆก่อนแล้วกันนะครับ นี่ฮะ สัญญาณบอกว่าถ้า เส้นสองเส้นนี้อยู่ใต้เส้นประหรือว่าเส้นศูนย์เนี่ยนะครับ ก็เท่ากับเป็นหุ้นขาลงนะครับ นะฮะยังอยู่ในช่วงขาลง ซึ่งค่าเฉลี่ยก็ยังไม่ดีนัก เห็นไหมฮะที่เราเห็นเนี่ย เส้นมันก็เป็นอย่างนี้ นี่ก็คืออยู่ในช่วงของขาลงอยู่ว่างั้นนะครับอันนี้คือ MACD ที่เรานำมาใช้ เอามาอีกหน่อยสักตัวหนึ่งนะครับ dot RSI ใส่เครื่องมือเข้าไปอีกตัวหนึ่งฮะ RSI ตามหลักการตัวนี้บอกว่าให้ซื้อตอน ค่า RSI ต่ำกว่า 30 จะดีมากนะครับ ให้ดีก็เนี่ยช่วงต่ำกว่าเส้นสีเขียวๆเนี่ยนะฮะในหน้าจอเนี่ยนะครับ แล้วให้ไปขายช่วงเส้นประด้านบนก็คือเมื่อ RSI เกิน 70 ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่น่าจะขายนะครับ นี่คือ RSI นะฮะจะเห็นเส้นสัญญาณนะฮะอยู่ตรงนี้ เอาตัวอื่นเข้ามาอีกหน่อยไหม ตัว dot sto ตัวนี้ มาแล้วครับ หลายคนก็จะเรียกว่า sto sto นะฮะ นี่ครับ มาแล้ว สัญญาณบอกว่า นี่ ถ้าเส้นสัญญาณตัดขึ้นอย่างนี้ ให้เข้าซื้อ ตัดลงให้ขาย นะครับ ตัดขึ้นให้ซื้อ ตัดลงให้ขาย ไปตามนี้ นะครับ นี่คือ ตัว indicator ที่จะมาช่วยให้เราดูหุ้นนะครับ เอาอีกสักหน่อยไหม ดูซิ แล้ว volume การซื้อขายเป็นยังไงบ้างใส่เข้าไปหน่อยไหม volume การซื้อขายก็ dot vo เนี่ย Volume VOL เนี่ยเข้าไปเห็นไหมฮะ Volume ก็อยู่ตรงนี้ ซื้อขายมากซื้อขายน้อยนะฮะ เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ นี่ครับนี่ ขยับตรงนี้ได้ นะฮะ ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ปริมาณการซื้อขายต่างๆเมื่อเราคลิกไปแล้วก็จะมีมาโชว์อยู่บริเวณนี้นะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้ผมมี indicator ที่มา ช่วยตัดสินใจคือเป็นเครื่องช่วยในการให้ผมได้ตัดสินใจ ซึ่งตอนนี้ผมตัดสินใจเองยังไม่ได้อยู่นะเพราะว่า <laughs> ผมต้องใช้เครื่องมือเข้ามาช่วย ตอนนี้ผมมีเครื่องมือเต็มหน้าจอแล้วนะฮะ ตอนนี้แท่งเทียนของผมเริ่มเหลือพื้นที่น้อยไป หรือใส่เข้าไปอีกหน่อยไหมล่ะ จะได้ดู มันช่วยตัดสินใจนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะฮะมันขยายได้นะครับ ย่อได้ เครื่องมือเหล่านี้เราเรียกมาใช้ได้อีกหรือจะเอา เส้น moving average หรือว่า EMA เนี่ยเข้ามาหน่อยนะฮะ วิธีการก็พิมพ์ จุดหรือว่า dot เนี่ยนะฮะแล้วก็ EMA นี่ฮะเป็นคีย์ลัดของมันแล้ว enter มานะครับ เส้น EMA เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้ คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกที่ property นะฮะเปลี่ยนสีได้ครับเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้ผมให้เป็นสีเขียวตั้งค่าเป็น 5 แล้วกัน มาแล้ว1เส้น ทีนี้ อยากได้อีกไหมอยากได้อีกอ้าวใส่เข้าไปอีก EMA อีกก็ได้ นะครับก็ พิมพ์เข้าไปเหมือนเดิมครับ .ema เข้าไป ดับเบิลคลิกมาเปลี่ยนสีหน่อยเมื่อกี้มันสีเขียวให้เป็นสีเหลืองแล้วก็ เป็น 10เป็นค่าเฉลี่ย10วันของหุ้นตัวนี้เป็นไงครับก็จะเห็นสีเขียวกับสีเหลืองแล้วล่ะ นี่คือ เครื่องไม้เครื่องมือ ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า แต่ละตัวเนี่ยมันทำหน้าที่ต่างกันนะครับ ตัวนี้บอกว่าถ้าเส้นสีเขียวตัดขึ้นตัดเส้นสีเหลืองขึ้นไป ให้เข้าซื้อ นะครับมันตัดแล้วต้องเข้าซื้อนะ ถ้าตามสัญญาณเนี่ยต้องเข้าซื้อ แต่ถ้าเราไปดูตัวอื่นอีก ตัวนี้บอกว่า เส้น สีฟ้าตัดขึ้นให้เข้าซื้อ เราก็เข้าซื้อตัวนี้มาดูว่า RSI เท่าไหร่ ถ้า RSI เกิน70แล้วไม่ควรเข้าซื้อเพราะว่ามันสูงเกินไป ก็อยู่ที่55ตอนนี้ก็ยังเข้าซื้อได้ แล้วมาดูตรงนี้ล่ะตรงนี้บอกว่า ค่าเนี่ยมันยัง เป็นหุ้นขาลงอยู่นะยังไม่เกินเส้นศูนย์เส้นประเนี่ย จะขึ้นจะเข้าไปดีไหมไม่ค่อยแน่ใจนะรอให้มันผ่านขึ้นไปก่อนไหม แล้ววอลลุ่มการซื้อขายเยอะไหมมาดู133ล้านเยอะนะเอาไงดี นะครับ พอหลายๆตัวเข้าเนี่ย ถ้าคนที่เรียนมาลึกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง divergence หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ เริ่มสับสนครับมันเหมือนกับมีเพื่อนมาบอกเราหลายๆคนนะครับว่าเข้าซื้อสิไอ้คนนี้ก็บอกว่าอย่าพึ่งนะไอ้คนนี้บอกว่าเข้าซื้อสิ ไอ้แบบนี้แหละครับทำให้เราเนี่ยสับสน ฉะนั้นผมจึงมีคำแนะนำว่าวิธีการที่คุณจะ เข้าไปซื้อหรือขายหุ้นเนี่ยไม่ควรจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือ โดยที่ไม่เข้าใจนะคุณจะใช้ให้เต็มจอก็ได้ แต่ต้องเข้าใจว่ามันตั้งค่ายังไงและมันมีหน้าที่ทำอะไรตัวนี้เป็นช่วยการตัดสินใจเข้าซื้อหรือไม่หรือเป็นแค่วัดค่าความแกว่งของราคาเท่านั้นเราต้องเรียนให้เข้าใจเพราะมิเช่นนั้นแล้วท่านจะตกเป็นเหยื่อของมันว่าอ้าว จะเข้ายังไงมันเกินแล้วเนี่ยมัน RSI เกิน70แล้วเอ๊ะแต่ทำไมราคามันยังขึ้นเยอะจัง เราอดเลย ไม่ได้ซื้อเป็นไงครับฉะนั้น ผมจึงอยากแนะนำว่าก่อนที่ท่านจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ควรจะศึกษาและทำความเข้าใจ แต่ละตัวให้ถ่องแท้นะครับเน้นไปเลยแต่ละตัวตั้งค่าได้ทุกตัวแต่ตั้งค่าอย่างไรเหมาะกับหุ้นแบบไหนประเภทไหน นี่แหละครับอย่าให้เครื่องมือเนี่ย มันมาเล่นงานเราเพราะ หมองูตายเพราะงูคนมีปืนมักจะฆ่าตัวตายด้วยปืนตัวเองหรือสังเกตดูให้ดีว่า เราเนี่ย ใช้เครื่องไม้เครื่องมือไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยเข้าใจแล้วนำมาใช้เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย เหมือนกับเป็นทาสของมันยังไม่เก่งพอนะครับฉะนั้น ไปฝึกแต่ละตัวให้เก่งแล้วถึง จะเลือกนำมาใช้กับการเทรดหุ้นของคุณครับในครั้งต่อๆไปผมจะแนะนำไปทีละตัวว่าแต่ละตัวนั้นตั้งค่าอย่างไรและมันเหมาะกับหุ้นประเภทไหนครับ อ่ะวันนี้ก็ คร่าวๆแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะไปศึกษาเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ขอบคุณทุกชีวิตครับที่ติดตามเจอกันใหม่ตอนหน้า บ๊ายบาย